แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ สองพัน คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์ Commercial Airline พร้อมราคาประมาณและมีการแนะนำชื่อช่อง bike club โดยไม่มีหัวข้อตัวหนาและเว้นวรรคตามต้องการ bike club ช่องของคนรักยานพาหนะทั้งทางบกและทางอากาศ เราพาคุณไปรู้จักกับเครื่องยนต์ทุกประเภททั่วโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินพาณิชย์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งถูกใช้งานโดยสายการบินในประเทศไทย และได้รับความนิยมจากผู้โดยสารทั้งในประเทศและต่างประเทศ เครื่องบินพาณิชย์มีบทบาทสำคัญในการขนส่งผู้โดยสารจำนวนมากในแต่ละวัน สายการบินต่างๆ ต้องเลือกใช้เครื่องบินที่ประหยัดพลังงาน ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงทั้งในการบินระยะใกล้และระยะไกล หนึ่งในเครื่องบินที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดในประเทศไทยคือ Airbus เอ สามร้อยยี่สิบ เป็นเครื่องบินแบบทางเดินเดียว มีความจุประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ที่นั่งใช้สำหรับบินระยะสั้นถึงปานกลาง สายการบินอย่างไทยแอร์เอเชียและไทยไวเจ็ตใช้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นจำนวนมาก เพราะมีต้นทุนการดำเนินการต่ำราคาของ Airbus เอ สามร้อยยี่สิบ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดแปด พันล้านบาท อีกรุ่นที่มีบทบาทในไทยคือ Boeing เจ็ดสามเจ็ด โดยเฉพาะรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ดถึงแปดร้อย และรุ่นใหม่ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ เครื่องบินลำนี้มีความจุใกล้เคียงกับ เอ สามร้อยยี่สิบ แต่มีเทคโนโลยีที่ปรับปรุงให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นไทยไลออนแอร์ใช้งานรุ่นนี้อย่างแพร่หลายโดยราคาของ Boeing เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดสอง พันล้านบาท สำหรับเส้นทางบินระยะไกลสายการบินไทยหรือไทยแอร์เวย์ใช้เครื่องบินรุ่นใหญ่เช่น Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ซึ่งสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ถึง สามร้อยห้าสิบ คนมีความสามารถบินข้ามทวีปโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมัน เครื่องบินรุ่นนี้มีประสิทธิภาพสูงและมีชื่อเสียงในความนุ่มนวลของการบิน ราคาของ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราว สิบสามพันล้านบาท อีกเครื่องบินหนึ่งที่ใช้บินระยะไกลและมีเทคโนโลยีทันสมัยมาก คือ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ซึ่งเน้นเรื่องการประหยัดพลังงานและให้ความสบายแก่ผู้โดยสารไทยแอร์เวย์ใช้รุ่น เจ็ดแปดเจ็ดถึงแปด และ เจ็ดแปดเจ็ดถึงเก้า ซึ่งสามารถบินไกลถึงยุโรปหรือออสเตรเลียได้โดยไม่หยุดพัก ราคาของ Boeing เจ็ดแปดเจ็ดถึงเก้า อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สิบพันล้านบาท Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สายการบินไทยเลือกใช้ในการบินระยะไกล เครื่องบินรุ่นนี้ใช้วัสดุน้ำหนักเบา มีระบบปรับความดันอากาศที่ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายมากขึ้นในการเดินทางไกล ราคาของ Airbus เอ สามร้อยห้าสิบ เก้าร้อย อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สิบเอ็ดพันล้านบาท สำหรับเส้นทางภายในประเทศและภูมิภาค สายการบินบางแห่งเลือกใช้เครื่องบินใบพัดขนาดกลาง เช่น เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เครื่องบินลำนี้มีความจุประมาณ เจ็ดสิบ ที่นั่งประหยัดน้ำมันและสามารถลงจอดในสนามบินขนาดเล็กได้ เหมาะสำหรับเส้นทางภูมิภาคในภาคเหนือ ภาคใต้และเกาะต่างๆของไทยราคาของ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท เครื่องบิน Embraer อี หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่บางสายการบินเริ่มนำมาใช้ เป็นเครื่องบินขนาดกลางที่มีความคล่องตัว บินระยะปานกลางได้ดีราคาของ Embraer อี หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านบาท สายการบินใหม่ๆ บางแห่งกำลังสนใจเครื่องบินที่ใช้พลังงานทางเลือก หรือเครื่องบินไฮบริดเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงและลดมลพิษ เช่น Airbus Zero หรือเครื่องบินไฟฟ้าที่กำลังพัฒนา ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาแทนที่เครื่องบินแบบดั้งเดิมในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งในโลกของเครื่องบินพาณิชย์คือระบบภายใน เช่นที่นั่งแบบ Business Class และ First Class ที่ให้ความสะดวกสบายเทียบเท่าโรงแรมหรู บางสายการบินลงทุนตกแต่งภายในเครื่องด้วยวัสดุคุณภาพสูง และระบบความบันเทิงทันสมัยเพื่อดึงดูดผู้โดยสารระดับพรีเมียม ราคาของเครื่องบินแต่ละลำอาจมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริม เช่นระบบ Wi-Fi บนเครื่องระบบความปลอดภัยแบบใหม่หรือการปรับแต่งภายในพิเศษ ซึ่งสามารถทำให้ราคาสูงขึ้นได้อีกหลายล้านดอลลาร์ การจัดหาเครื่องบินพาณิชย์ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องอย่างเดียว แต่รวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ค่าเชื้อเพลิงการฝึกอบรมนักบินและบุคลากรบนเครื่องบินด้วยสายการบินจึงต้องคำนวณต้นทุนทั้งหมดก่อนตัดสินใจเลือกใช้เครื่องบินรุ่นใด การเช่าเครื่องบินระยะยาวก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สายการบินขนาดกลางหรือเล็กนิยมใช้ เพื่อไม่ต้องลงทุนก้อนใหญ่ และสามารถเปลี่ยนเครื่องบินตามความต้องการในอนาคตได้ง่ายขึ้น ประเทศไทยถือเป็นตลาดการบินที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากการเปิดประเทศท่องเที่ยว ทำให้สายการบินต่างๆต้องแข่งขันกันทั้งด้านราคาคุณภาพและความปลอดภัยเครื่องบินพาณิชย์จึงเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจการบินที่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบ bike club หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องบินพาณิชย์มากขึ้น ทั้งในแง่ของรุ่นที่ใช้ในประเทศไทย และราคาประมาณของแต่ละลำหากคุณสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องบิน เทคโนโลยียานยนต์หรือพาหนะประเภทอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง bike club แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าเราจะพาคุณไปรู้จักกับโลกแห่งเครื่องยนต์ที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน